อันนี้ไหม อันนี้มันคือดอกหางนกยูง ตอนเด็กอะ่ะ เราชอบเอาอันนี้มาเล่น เคยเล่นกันไหม อันนี้มาทำเป็นเล็บอะ่ะ นี่เอากลีบมัน ทำออกอย่างนี้ แล้วก็เอามาแต่งเป็นเล็บ มาติด นี่ มันก็จะเป็นเล็บ สมัยก่อนคนน่าจะเด็กน่าจะเล่นแบบนี้เยอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ายังเล่นกันอยู่ไหม นี่ อันนี้ก่อน ต้องหาอันใหญ่ๆ มันไม่มีอันใหญ่ๆ กลีบใหญ่ๆ เอามาเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วกลาง นี่ มันพอดีนิ้วพอดีด้วย มันจะมีอยู่ห้า เขาเรียกห้ากลีบเหรอ พอดีกลายเป็นเล็บมือข้างหนึ่งพอดีเลย นี่เรียบร้อยแล้ว ดู สวยไหม สวยปะ <laughs>